จากประเด็นร้อนแรงที่แสนจะอีลุงตุงนังและสังคมจับตามองไม่น้อยครับ หลังดร.ตฤณ โพธิ์รักษา โพสต์เดือดหากินกับความศรัทธา ตอนนี้กรรมกำลังเช็คบิล ทำเอาชาวเน็ตหาแห่ให้ความสนใจ ก่อนจะสืบไปสืบมาหวยไปออกที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ลุกลามไปถึงหลวงพ่ออลงกตปมเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุครับ เรื่องราวเนี่ยก่อนที่มันจะใหญ่โตนะฮะ มีเพจหลายเพจเนี่ยออกมาแฉมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาของบริจาคเนี่ยไปกองทิ้งไว้ เงินบริจาคเนี่ยมันหายไปไหน เรื่องประวัติการศึกษาของหลวงพ่อ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เคยร่วมงานกับวัดพระบาทน้ำพุ ต่างทยอยออกมาเปิดเผยข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลัง จนกระทั่งล่าสุดครับ เรื่องนี้ถูกจับตามองอีกครั้ง หลังดร.ตฤณโพสต์สั้นหนีจนทำให้หลายคนสงสัย ชัดก่อนที่ล่าสุดวัดพระบาทน้ำพุจะเลื่อนแถลงข่าวครับ จากกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลครับ เมื่อดร.ตฤณ โพธิ์รักษาโพสต์เดือดผ่าน Facebook แฟนเพจระบุว่าหากินกับความศรัทธา ตอนนี้กรรมกำลังเช็คบิล นรก is waiting หลังจากที่ดร.ตฤณครับมีการโพสต์รัวๆซัดใครมาหลายวัน ก่อนที่ต่อมาซึ่งหลายคนก็คาดเดาและพุ่งเป้าไปที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณ จากนั้นก็เรียกว่าเป็นมหากาพย์การขุดการแฉแบบไม่เว้นแต่ละวัน จนเรื่องก็ไปลงที่วัดพระบาทน้ำพุ ประเด็นดราม่าหมอบีกับกรณีเงินบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุนั้น มีข้อกล่าวหาว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณ เปิดบัญชีรับบริจาคชื่อใจฟ้าอาทรประชานาถโดยเสกสรรเพื่อนำเงินไปถวายหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ แต่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเงินอาจไม่ถึงปลายทางครบจำนวน หลังคนใกล้ชิดด่าหน้าออกมาแฉครับจากนั้นครับทางหมอบีได้หอบหลักฐานไปให้ข้อมูลกับทางกองปราบครับ ก่อนที่จะโฟนอินเปิดใจกลางรายการแฉ ยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นได้มอบให้กับทางหลวงพ่ออลงกตทั้งหมด ไม่ได้มีการหัก 70-30 ตามที่เคยเป็นข่าว และที่ให้เป็นเงินสดหรือทำโครงการใดๆนั้น ก็ทำตามคำดำริของหลวงพ่อทั้งสิ้น รวมไปถึงยืนยันว่าตนเองไม่เคยเข้าไปสารภาพกับทางหลวงพ่อว่านำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของบ้านนั้นเป็นเงินที่ลูกศิษย์ลูกหามอบให้ หลังจากที่ตนเนี่ยได้ไปช่วยเหลือ และครอบครัวก็มีการทำธุรกิจมานานหลายปีแล้ว เรื่องรถหรูตนเองก็ไม่ได้มีรถซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถหรูใดๆอย่างแน่นอน และที่สำคัญตนไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นหมอดูด้วย จากนั้นครับเรื่องราวยิ่งระอุฮะเมื่อทางดร.ตฤณครับเดินหน้าขยี้ต่อครับและเปิดเผยเรื่องที่ทำเอาหลายคนเนี่ยอึ้งกลางรายการโหนกระแส ขณะที่พิธีกรอย่างคุณหนุ่มกรรชัยยังร้องอุ้ยกลางรายการเลยครับว่าผมและเจ้าหน้าที่ที่ DSI เนี่ยเป็นทีมงานที่บ้าที่สุดใน DSI ทำงานร่วมกันกับผมมานานหลายคดี ซึ่งเราเห็นความผิดปกติของคนที่อยู่ในแวดวงนี้ แล้วมันมายุ่งกับคดีที่ผมทำอยู่ แล้วมันทำให้คดีเราสเปะสปะออกข้างนอกเส้นทางมาปั่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยขอตรวจสอบสักหน่อย พอตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็ตรวจเจอ พอเจอเราก็ต้องหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ แสดงว่าจะต้องมีแบ็ค ผมไม่เชื่อหรอกว่าคดีใหญ่ขนาดนี้จะไม่รู้หรือปิดหูปิดตา แสดงว่าคนชุดแรกที่เอาข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่ เอาไปให้ผิดมือผิดกลุ่มคน คดีมันเลยหายไปก่อนที่ดร.ตฤณครับจะเล่านิทานพีคอีกว่ามันมีเรื่องเล่าของตัวละครบีเนี่ยบีไปบอกหลายๆคนว่าการที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์หรือทำให้ใครมาอยู่ในอำนาจการควบคุมของเขา เขาจะใช้หลักพูดเรื่องอดีตชาติ อดีตชาติเนี่ยเป็นนักรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ฉันเลยให้เธอเนี่ยเป็นมือขวาของฉันในการทำงานนี้ในมูลนิธินะและเวลาจะพูดกับผู้หญิงเขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์มองโก มีชื่อด้วยแต่ช่างมันเถอะไปรบมาทำให้ไม่มีเวลาให้ลูกสาว ชาตินี้ก็ขอชดใช้ เธอคือลูก ฉันเมื่อชาติที่แล้ว ฉันขอดูแลเธอ แต่การดูแลเขาไม่ควรจะเป็นเรื่องชู้สาวที่มีความสัมพันธ์ทางเพศใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเล่าตัวละครบี ซึ่งมีการไปบอกพยานหลายต่อหลายคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นพยานที่เชื่อถือได้ น่าจะมีมากกว่า 10 คนที่พูดเรื่องเดียวกัน เช่น จริงๆเขาเป็นหนึ่งใน 5 ผู้วิเศษที่ตอนนี้เป็นสายลับรัสเซีย คุณหนุ่มบอกว่า อุ๊ยตาย เดี๋ยวนะ ด็อกเตอร์บอกว่ายังไม่จบครับพี่หนุ่มอย่าเพิ่งอุ๊ย ถูกลักพาตัวไปโดยสายลับรัสเซีย แล้วก็ไปฝึกและถูกเลี้ยงมาโดยอัศวินวาติกัน ผู้หาข้อมูลมาแล้วนะครับ การจะเป็นลูกบุญธรรมของอัศวินวาติกันได้เนี่ยจะต้องมีคำสั่งแต่งตั้งจากศาสนจักร ซึ่งมีลายลักษณ์อักษร อันนี้ยังไม่ผิดเท่าไหร่นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ รอบเนี้ย แล้วเอาจริงๆผมพูดในแง่ของอาชญาวิทยาในด้านกฎหมายแล้วกัน กระบวนการยุติกายภาพและสมองของนายบีไม่ได้เป็นเลิศถึงขนาดที่จะได้รับความไว้ใจให้ดำรงตำแหน่งสายลับ แต่ถ้าเป็นนักอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นได้แต่ไม่ใช่สายลับ พี่หนุ่มบอกว่าแต่เขาเป็นหนึ่งใน5ผู้วิเศษนะ ดร.บอกว่า เอาอย่างนี้เวลาที่บอกว่าโดนลักพาตัวไป ผมมีสมุดพกพวกเขาว่ามึงเรียนได้เกรดเท่าไหร่ในโรงเรียนไทย แล้วโดนลักพาตัวเรียนในไทยไปด้วยเรียนออนไลน์เหรอนับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นการสั่นคลอนศรัทธาผ้าเหลืองไม่น้อยครับ เรามักจะเห็นข่าวพระถูกจับถูกออกมาเปิดโปงเสมอ และเช่นเดียวกันกับความผิดปกติเกี่ยวกับเงินทำบุญ ซึ่งหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสยืนยันว่าได้นำเงินทำบุญมาพัฒนาทำสาธารณประโยชน์ต่างๆ รวมถึงการซื้อที่ดินด้วยทำให้มีผู้คนมากมายครับตั้งคำถามว่าเงินที่ได้มาเนี่ยนำไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์จริงหรือไม่และในส่วนของเรื่องของบริจาคที่สุดแสนสะเทือนใจที่กองสูงพะเนินไม่ได้มีการนำมาใช้ต่อทำให้มีผู้คนมากมายครับตั้งคำถามและชี้ว่าหลวงพ่ออลงกตต้องการแค่เงินช่วยเหลือเท่านั้น เมื่อไฟมันติดแล้วก็โหมกระหน่ำซ้ำใส่หลวงพ่ออลงกตครับว่าได้มีการโกหกเรื่องของประวัติการศึกษา เมื่อทางผู้ประกาศข่าวชื่อดังพุทธอภิวรรณได้ออกมาขยี้ต่อในรายการลุยชนข่าวแฉแหลกกลางรายการว่าเคยมีทั้งการเปลี่ยนชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วเป็นอลงกตพลมุก แต่ประเด็นคือไม่พบทั้งสองรายชื่อ และเรื่องของปริญญาตรีและปริญญาโทคือเรื่องไม่จริงทั้งหมดครับหรือแม้แต่อย่างข่าวล่าสุดที่ทาง TOP DARA ได้นำเสนอไปฮะ เมื่อสาวพยาบาลต่างชาติออกมาแฉว่า เธอเคยมาเป็นพยาบาลอาสาที่วัดพระบาทน้ำพุเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ถูกกีดกันออกจากวัด และไม่ให้ผู้ป่วย HIV ได้รับยาต้าน ซึ่งทำเอาช็อกไปตามๆกันเลยครับ และเป็นกระแสกระเพื่อมสังคมอีกครั้งเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมครับ อาจารย์ตฤณห์โพธิ์รักษาหรือดร.ตฤณนะฮะ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆผ่าน Facebook แค่คำว่าหนีครับ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่สงสัยทันทีเลยฮะว่าหมายถึงใครกันแน่ นับว่าข้อความดังกล่าวครับสร้างความสนใจในโลกออนไลน์ทันที และใครคือบุคคลที่ถูกพาดพิง อย่างไรก็ตามฮะเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากครับโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยต่างคาดการณ์ว่าจะหมายถึงหลวงพ่ออลงกตหรือไม่ ชี้ไอโหลแน่ อาตมาหรือโยม ที่มาของโกยทโยม พระเอกหนังเกาหลีแน่เลย จีวรบิน ทางด้านเพจบิ๊กเกรียนครับได้ออกมาเคลื่อนไหว ชี้ว่าบิ๊กเกรียนแจ้งเหตุผล หากหนีกลัวการตรวจสอบและโดนคดี3ปัจจัย 1. เงินบริจาคฟอกเงิน 2. วุฒิการศึกษา 3. ซุกสีกากุมารน้อยนอกจากนี้คุณผู้ชมฮะเพจท่านเปาครับยังขยี้ต่ออีกหลายโพสต์เลยครับระบุว่าปัจจุบันวัดพระบาทน้ำพุมีผู้ป่วย HIV แค่ 125 ราย แต่เปิดของรับบริจาคฉ่ำเหมือนกำลังดูแลผู้ป่วยอยู่ 300,000 คนเรื่องจากวงในหลวงพ่ออลงกตอาจไม่รอดในประเด็นสีกาปอง หลังมีหลักฐานยืนยันความสัมพันธ์ลับๆ ซึ่งถูกมองว่านี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้จีวรเนี่ยต้องปลิวล่าสุดวัดพระบาทน้ำพุขอเลื่อนการแถลงข่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนดครับ หลังจากที่วันนี้ได้มีการนัดสื่อว่าจะแถลงเรื่องของการเงินทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่ามีการแต่งตั้งทนายของวัดขึ้นมาใหม่ ขอเวลารวบรวมเอกสาร และจะทำการแถลงอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบวัดอีกด้วยครับ เท่ากับว่านี่เป็นครั้งที่2แล้วที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยขอเลื่อนแถลงข่าวคุณผู้ชมฮะ อย่างไรก็ตามครับจากสถานการณ์ตอนนี้ต้องมาคอยจับตามองติดตามความเคลื่อนไหวของพระอลงกตว่าจะหนีจริงหรือไม่ หากอยากได้ข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดและบทสรุปที่ครบถ้วน อย่าลืมติดตาม TOP DARA นะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย